สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนสู่ช่อง YouTube ยิ้มละไมไปด้วยกันค่ะ วันนี้เอาไม้มงคล 3 ชนิดมาฝากนะคะ ก่อนอื่นฝากทุกท่านกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เอาไม้มงคล 3 ชนิด เรียกว่าเป็นไม้ที่ฮิตฮอตฮิตมากๆนะคะ ที่มีเกือบทุกบ้านเลยนะคะ นี่เลยชนิดแรกก็คือโชคเก้าชั้นค่ะ ลักษณะนะคะก็จะมีรากอากาศแบบนี้ ใบ อันนี้ขึ้นอยู่กับการบำรุงเนาะว่าได้ธาตุอาหารแบบไหนอยู่ตรงไหน ต้นนี้เนี่ยอยู่ตรงกลางแดดนะคะ แต่ว่าอากาศจะค่อนข้างเย็น นี่คือชนิดที่1นะคะเพื่อนๆคือโชคเก้าชั้น ซึ่งเป็นไม้มงคลที่เรียกได้ว่ามีโชคลาภนะคะ ก็นิยมปลูกไว้ในบ้านของเรานั่นเอง เป็นไม้ที่แนะนำนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะหาไม้มงคลปลูกประดับบ้านค่ะ โชคเก้าชั้นเป็นอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่แนะนำเลยค่ะ สวยแล้วก็เรียกว่าเป็นไม้มงคลหาง่ายด้วยนะคะทุกคน มาต่อกันที่ชนิดที่2ก็คือเฟิร์นข้าหลวงค่ะ ซึ่งเฟิร์นข้าหลวงนะเป็นเฟิร์นที่เรียกว่าเลี้ยงง่ายนะคะ แล้วก็สวยมีเอกลักษณ์ คือทรงเนี่ยด้วยทรงนะคะ โชคเก้าชั้นก็จะทรงแบบนี้นะคะ แล้วก็เฟิร์นข้าหลวงก็ทรงแบบนี้ แต่ลักษณะของใบ อันนี้เป็นหลังใบนะคะ หลังใบจะมีลายแบบนี้ด้วยนะ นี่คือเฟิร์นข้าหลวง ซึ่งทรงสวยมาก เวลาที่เราเอามาประดับบ้านนะ ก็เพื่อนๆก็สามารถหากระถางสวยๆแบบนี้ได้นะคะ เฟิร์นข้าหลวงเป็นไม้ชนิดหนึ่งที่เลี้ยงง่ายมาก แล้วก็เลี้ยงแบบทิ้งๆขว้างๆได้ด้วยนะคะ <laughs> คือฝากเทวดาเลี้ยงได้นะคะ ก็จะตายยากหน่อย แต่ถ้าแบบนานมากๆ เป็น 2-3 เดือนเนี่ย ถ้าไม่มีฝนตกเลยก็อาจจะแบบหงอยเหงา หรืออาจจะแบบว่าแคระแกร็น แต่พอเจอฝนเนี่ยก็จะสวยขึ้น ตอนนี้เป็นตรงโคนเนาะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม นี่คือเฟิร์นพอตัดมาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เฟิร์นข้าหลวงค่ะ เป็นไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่มีความนิยมปลูกในบ้าน ด้วยทรงพุ่มที่สวย เรามาต่อกันอีกหนึ่งชนิดค่ะ ก็คือเฟิร์นหางกระรอกนั่นเอง เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะมีนะคะ ซึ่งเฟิร์นหางกระรอกเนี่ยลักษณะก็จะเป็นใบเนี่ยเป็นพุ่มๆแบบนี้ค่ะ มีความสวยและเลี้ยงง่ายด้วยนะคะ เวลาที่เรา เอาไปปลูกใหม่นะ คือตรงก้านกิ่งอย่างเงี้ยก็จะมี เราแค่ แงะออกไปเนี่ยก็จะโตเร็วมากนะคะ เวลาที่เนี่ยค่ะใบที่ตายเนี่ยเรียกว่าใบที่เขาแก่มากแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็จะเป็นก้านๆแบบนี้ค่ะ เป็นทรงพุ่มที่สวยนะคะ เวลาที่ ก็เป็นทรงอีกชนิดหนึ่งนะ อีกทรงหนึ่งสวยมากเลยนะคะ เป็นเฟิร์นที่นิยมค่ะ สวยมาก แล้วก็ เป็นไม้3ชนิดนะคะ ที่มาแนะนำเพื่อนๆวันนี้ เพราะว่าเป็นไม้ที่แบบว่าเนี่ยเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะคะ แล้วก็อยู่กับบ้านนะคะ อยู่กับบ้านเรานะคะ แต่งไว้หน้าบ้านสวยมากๆเลยทีเดียวค่ะ